สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแม่ๆด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการร่วมประมูลนะครับ กับกระเป๋าของผมเนาะกระเป๋าใบสีแดงนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ร่วมประมูลกันก็อันดับแรกอนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ สาธุครับสาธุก็ขอให้ทุกคนนะครับ สมหวังในทุกๆอย่างนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ เงินไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็โอ้โหอนุโมทนาบุญจริง ๆ นะครับ ก็ยอดเงินของทุกคนเนี่ยยังไงก็ทำบุญร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเขาไม่หักอะไรเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ดีใจจริง ๆ นะที่ทุกคนแบบร่วมกันทำบุญแล้วมันได้จำนวนเงินที่เยอะขนาดนั้นนะครับ ดีใจจริง ๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขออวยพรให้แม่ๆทุกคนเลยนะครับ มีแต่ความสุขนะ แล้วก็ขอให้สมหวังในทุก ๆ อย่างเลยนะครับ ใครซื้อหวยขอให้ถูกหวย ใครทำธุรกิจอะไรขอให้ค้าขายร่ำรวยเงินทองเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ